ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ summary of performance ว่าเราขายได้ประมาณไหน เดือนที่ผ่านมาคือรู้สึกว่าถ้าเกินวันที่ 10 เนี่ย เขาจะสรุปยอดเป็น US ดอลลาร์ถ้าจำไม่ผิด อย่างถ้าเราดูเป็น weekly weekly ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตก week ละเท่าไหร่ ไล่ไปนะคะ ตั้งแต่ต้นปี ของ 2022 นี่รู้สึกระบบเก่ามันจะยังไม่มี แต่ถ้าเป็น daily ก็ประมาณนี้ไล่ไปนะคะ บางวันคือจริงๆได้ทุกวันแต่ว่าอาจจะได้มากได้น้อยแล้วแต่วัน บางวันได้มาก บางวันได้น้อยแล้วแต่นะคะ มีทั้งภาพเก่าแล้วก็ภาพใหม่ผสมกันไปนะภาพ AI มีได้ใช้หรือยังมีแล้วนะคะ ตอนนี้ในพอร์ตถามว่ามีกี่ภาพ ประมาณพันภาพนะคะพันภาพ แต่จะเป็น AI ละเรา160 150อ่ะ แล้วก็ภาพปกติประมาณ 850 ถ้าจำไม่ผิด